โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Smoker Channel นะฮะ กับผมคนเดิม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง skin ใหม่ Midsummer Bonfire skin ดียังไง มาดูกันครับ นี่ครับ Midsummer Fever Troop Attack 2% ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับกำลังทหาร 2% ที่เด็ดคือ ตัวนี้นี่ครับ Skin Benefit can be stacked ก็คือ ตัว buff ที่เพิ่มมา 2% เนี่ย สามารถซ้อนทับได้ในเมื่อคุณมี skin หลาย ๆ อัน มันก็ทับทับทับกันไปนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ผมก็มีแค่นี่เป็นแค่ชั่วคราว ไปไม่ถึงดวงดาวครับ ไม่ได้ถาวร โอเคฮะก็เนี่ย Troop Attack 2%นี่เรามาดู Benefit นะครับ 2%แล้วก็ 3.5%นี่มาจากไหนก็คือจากตัว Gentle Eye นะครับ skin บ้านแม่ลูกเนี่ย 2%แล้วก็กับกรอบรูป Fire Fury อันนี้อีก 1.5%แล้วก็มี Troop Defense ก็คือเพิ่มพลังป้องกันให้กับกองกำลังทหาร 4%มาจากไหน ก็จากกรอบรูปเหมือนกันครับ ตัวนี้ กับตัวนี้เป็น 4%สำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะมีหลายอันก็อาจจะถึง 10%แล้วก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดี ยินดีด้วย Troop March เป็นสำหรับเวลาไปตีซอมบี้นะครับ ก็ไวขึ้น นี่ของผมไวขึ้น 15%โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ Midsummer Bonfire โอเควิเด้งมาทางนี้เลย ทีนี้การที่จะได้มาซึ่ง skin นี้ทำยังไง ก็จะมีอย่างนี้ครับ เป็น quest ภารกิจ 7 วัน อันนี้ก็จะได้เยอะหน่อยในแต่ละวัน วันหนึ่งก็ตกประมาณเท่าไหร่เอ่ย80 115 140 170ประมาณ171 อันต่อวันนะฮะ แล้วก็ที่จะได้มาก็เนี่ยครับ ใช้ BioCap ใช้ Speed Up ใช้ตัวเร่งนะครับ แล้วก็ตีซอมบี้ แล้วก็ฟาร์ม Explore นี่คือเหมือนลงดันนะครับ ที่เข้าไป 3 ฮีโร่3ตัวไปตีซอมบี้ แล้วก็เก็บจาก ผลผลิตในบ้านเรา เรามาดูกันนะเนี่ยผลผลิตในบ้านจะได้กองละ1นะฮะ นะครับ เหล็กได้1มะเขือเทศ food นี่คือได้1ไม้ก็1แก๊สน้ำมันนี่ก็1อย่างละ1โอเคครับ แล้วก็ได้จากไหนที่เรามาดูกัน จากนี้ที่ Explore ที่ผมทำไปแล้วคือตัวนี้นะครับ พอดีผมต้องอัพ เลเวลฮีโร่ก็เลย ลงดันบ้าเลือด <laughs> ทีนี้ก็เลย หมดแล้ว หมดสิทธิ์ได้จากตรงนั้นแล้ว ทีนี้เราก็ไปหาจากตรงอื่นขออภัยครับ ไปหาจากตรงอื่น หาจากไหน ช่วงกิจกรรม skin ก็จะมีกิจกรรมคู่กันมา อย่างเงี้ยฮะอันนี้เป็นซอมบี้ตัดไม้ เราไปดูกันดีกว่าครับ ลองเล่นกันดู ครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ฮีโร่ผมเซตไว้เป็น เจฟ ทาวิต แล้วก็นิโคล่านะครับ ส่วนเหตุผลก็เหตุผลส่วนตัวเลย เจฟนี่คือมันมีโดรนช่วยเพิ่มพลังโจมตี ทาวิตก็ช่วยลดหลอดเขียวหรือ stamina จาก 10 เหลือ 8 ส่วนเจฟมีเสาไฟฟ้า ที่ทำให้ เหมือนมอนช็อตนะฮะ มันก็จะหยุดการเคลื่อนที่ไปนิดนึง แล้วพอ เนี่ยครับเกิดกระแสไฟฟ้ารอบ แบบนี้รอบตัวจะเป็น skill 2 skill ติดตัวก็ยิ่งเพิ่ม damage ขึ้นอีก ชุดนี้ถือว่าแรงใช้ได้อยู่ฮะ ใครมีเซตฮีโร่ทีมไหนที่ แรงกว่านี้ก็แนะนำมาได้นะครับ นี่ของผมเราจะได้ทำ damage ได้ประมาณล้านกว่า กว่า ของรางวัลก็จะเป็น ถ้าเกิดทำ damage เกินล้านนะครับเนี่ยจะได้ฟืน 9 อัน แล้วก็ตัวเพิ่มเลเวลหัวหน้า 1,000 เพิ่มเลเวลฮีโร่ 10,000 ซึ่งถ้าไม่ถึงเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 8 อัน แล้วก็เพิ่มเลเวลหัวหน้า 8 ไม่ ประมาณ 800ฮะ แล้วก็เป็น เพิ่มเวลฮีโร่อีก 800 ตัวนี้เราทำ damage ถึงล้านเนาะ ก็เลยได้ตัวนี้มา ทีนี้โอเค ต่อไปวิธีที่จะหาฟืนที่มาใช้ ทำกิจกรรมอีกอันหนึ่งง่ายๆ ก็ตีซอมบี้ อันนี้เป็น random นะครับ บางทีก็ได้1ชิ้น แต่โชคดีก็ได้4ชิ้น ลองดูครับรอบนี้จะได้เท่าไหร่ เดินทับนานไหม1 นาทีไม่นาน ไวได้ความไวจาก skin รถด้วยแล้วก็จากฮีโร่ด้วยเมื่อกี้ผมเซตฮีโร่เป็นทาวิตไป ซึ่งทาวิตผม rank เต็มแล้ว นะฮะก็จะได้โอ้อันนี้มองไม่ชัด ตรงนี้ละกันนะครับ ทูบ Infect Mask Speed 100% เพิ่มความเร็วเวลาไปตีซอมบี้ขึ้นอีกเท่าหนึ่งเลยก็ถือว่าไวนะครับ ทีนี้ก็มาดูกันว่าจะได้กี่ตัวฟืนกี่อัน ได้1อัน โอเค ก็ยังดีนะ ดีเหรอนี่คือน้อยสุดเลยนะบางทีผมเคยได้4อยู่นะฮะตีทีหนึ่งก็ได้4อัน โอเคแล้วหาจากไหนอีกนะใช้ BioCell นี่คือ 1,000 BioCell จะได้ฟืนมา1อันครับ ตัวเร่งนี่ประมาณ1ชั่วโมงมั้ง1ชั่วโมงได้1อันถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ผม จะเร่งให้ดู ลองดูแล้วกันเนาะ1ชั่วโมง1ชั่วโมง1อันครับ ส่วน ใช้ BioCell 1,000 1,000 ได้1อันBioCell 1,000 ทำไงดี มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ผมเอาไว้นี่ดีกว่า 1,000 ไปใช้ตรงนี้ดีกว่า เพิ่มเวลหัวหน้า อันนี้ ใช้ไปก่อน เพิ่มหัวหน้า200นี่เอา 1,000 2อ้าวมาซะแล้ว ผมมียอดค้างอยู่ฮะ ไม่เป็นไรกดไป200เนาะ4 6 8 10นี่ครับ 1,000 ได้ฟืน1อัน โอเคไม่รู้ตอนนี้พอจะ เพิ่มให้เพื่อนๆดูได้หรือยัง อ้าว ขออภัยครับ ได้แล้วได้จากภารกิจนี้อีก 7 วัน ภารกิจละ วันละ 3 ภารกิจนะฮะ ก็จะมีล็อกอิน ใช้หลอดเขียวหรือ stamina เนี่ยนะฮะ แล้วก็ตีซอมบี้ อันนี้วันที่ 2 แล้ว ก็คือตั้งตีตีผีตัวใหญ่ ตีบอส ก็ตามนี้ แล้วก็มี donate บริจาคกิล แล้วก็ทำให้ก็คือช่วยกดช่วยเพื่อนนะฮะ ไม่ต้องไปเนี่ยโอเค มาดูว่าพอจะบวกได้ไหม 132 เอา 260 ขออภัยครับ ลองดูฮะ ไม่ได้หรอกผมว่าไม่ถึงอะแต่ก็ลองดู นี่กดค้างได้เลยนะครับ ไม่ต้องซอยให้เมื่อยนิ้ว ไม่ถึงแน่ โอเคครับ หมดแล้ว ก็ขาดไปนิดนึง อยู่อันดับไหนแล้วเนาะ 24 นะฮะ อันดับหนึ่งไป 5,000 กว่าแล้ว ก็เกาะกลมนะฮะ ประมาณ 2,000 3,000 เกาะไว้ก่อน เพราะอันนี้ผมยังไม่ได้เติมเพื่อเอาฟืนนะ เติมไปอันเดียว เอากรอบรูปเฉยๆเนี่ยฮะ นี่ขั้นตอนที่2ยังไม่ได้เติม เติมอันนี้ได้อีก100แล้ว 599 นี่มันจะได้200มั้งฮะ ก็ค่อยๆเพิ่มไป 400 แล้วก็สุดท้าย 3,000 นี่ได้ 1,000 ชิ้นหรือไงนะฮะ ก็โอเค ถ้าเราหวังจะได้ก็ไว้ค่อยดูวันท้ายๆค่อยเติม อ้อ กิจกรรมมันเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ เห็นไหมฮะ ตัว quest อะ มีถึงวันที่1 ก็คือเราสามารถเติมเงินได้ถึงวันที่1 แต่ตัวกิจกรรมที่จะสามารถสะสมฟืนได้ฟรีนะฮะ หมดวันที่ 30 ฉะนั้น ก็เก็บไว้เติมมาสุดท้ายดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ใช้ของฟรีไปก่อน ไม่เชื่อดูได้ครับ เติม นะเติมอีก 5 วัน แต่ตัว กิจกรรมที่สะสมฟืน นี่หมดวันที่1อ๋อของกิจกรรมฟรีสิเนาะ อันนี้หมด พรุ่งอีกหมดพรุ่งนี้แล้วนี่มีแค่3วัน พวกนี้ฮะ5วันก็ นับไปก็จะตรงวันที่30 5วันนะนั่นเป็น6วันโอเคครับ ก็ประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่อง skin เนาะ ใครมีกำลังก็สู้ๆกันไป ส่วนผมก็เอาเท่าที่ได้ครับ ไม่ไหวเงิน ใช้เงินเยอะเหลือเกินเกมนี้แต่ก็อย่างว่าครับมันเป็นเรื่องของธุรกิจ โอเคครับ ได้ประโยชน์มากน้อยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วจะทำมาให้ดูกันอีกเรื่อยๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ